ปางช้างแม่แตงเลี้ยวซ้ายนะครับสังเกตจุดนี้ดี ปางช้างแม่แตงนะครับปางช้างแม่ตะมาน บ้านแม่ตะมานนะครับ เลี้ยวเข้าตรงนี้นะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทชั่วโมงสามพันห้าสิบสอง
นี่นะครับ เดี๋ยวเข้าตรงนี้เลย จากตรงนี้เข้าไปก็ประมาณสิบสองกิโลเมตรครับถึง
ต่อไปบนทางหลวงชนบทชั่วโมงสามพันห้าสิบสองอีกสิบสองกิโลเมตร
ลานกางเต็นท์อุ้ยถานะครับ ตามเส้นทาง ตามเส้นทางที่จะไปลานกางเต็นท์สวนอุ้ยถาเนี่ย ก็มี รีสอร์ทมีลานกางเต็นท์สองข้างทางเรียงรายให้เรา ได้ ชมนะครับ ใครจะแวะไปดูก็ได้นะครับ ช่วงหน้าท่องเที่ยวแต่ช่วงหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีคนมากางแต่ว่าที่ผมจะพาไปวันนี้ลานกางเต็นท์อุ้ยถาเนี่ย มีคนมากางตลอด ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาวันหยุดนะครับส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่นะครับมาทีก็กางทีสองวันนะครับบรรยากาศดีมากๆเดี๋ยวพาไปชมครับผมจากตรงนี้ปากทางตรงนี้เข้าไปนะครับ สามศูนย์ห้าสองนะครับสิบสองกิโลเมตรเส้นทางดีตลอดนะครับเส้นทางเป็นแบบนี้เลย ปางช้างมีเยอะนะครับถนนเส้นนี้ ยายบุญมาก็มี ปางช้างยายบุญมา วันนี้เป็นก่อนถึงประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ก็เป็นเส้นทางขึ้นเขานะ เป็นทาง ขึ้น ช่วงนี้นะครับ นะครับตรงนี้เป็นทาง เป็นทางลงนะใช้เกียร์ต่ำ อ่า ค่อนข้างลาดชันนะ ข้างชันเลย อีกหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ห้าร้อยเมตร ว้าว อืม ครับจุดกางเต็นท์สวนอุ้ยถา ถึงแล้ว ทางเข้าก็เป็นทางลูกรังนิดหน่อยนะครับร้อยเมตร ทางลงแบบลาดเป็นทางลาดลงไปนะ มองเห็นเป็นปางช้างอยู่ข้างหน้านะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ตรงด้านขวามือนี่จะเป็น ปางช้างนะ ที่นี่จะมีช้างเท่าที่จำไม่ผิดจะมีอยู่สองตัวนะครับ มีควาย เนี่ยควายเยอะ มีป้ายบอกนะครับ ที่จอดรถ จุด กางเต็นท์สวนอุ้ยถา อุ้ยถานะ จากถนนใหญ่เข้ามานะครับ ปึ๊บ หนึ่งร้อยเมตรก็จะเป็นทางลูกรังทางคอนกรีตแบบนี้นะ ก็จะมี นี่ต้อนรับอยู่นะครับ <laughs> ก็มาจุดคัดกรองตรงบ้านตรงนี้นะครับ ก็มาเสียค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เด็กต่ำกว่าสิบปีเข้าฟรี ก็มีกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆเช่น หางดร้องเพลง ห้ามเปิดเพลงในรถเพราะเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะครับ เข้ากางเต็นท์ก่อนสองทุ่มนะครับแล้วตรงนี้นะครับตรงจุดคัดกรองนี้ก็จะมีที่ชาร์จมือถือตรงนี้นะเอามือถือมาชาร์จเพราะที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้เป็นโซลาร์เซลล์แทนเราจะเข้าไปดูลานกางเต็นท์ข้างในกัน ตรงนี้มาเข้ามาประมาณทัก ยี่สิบเมตรนะครับ ก็ตรงจุดคัดกรองก็มองเห็นตรงนี้เลยนะลานโล่งๆกว้างๆนี่เลย โอ้โหกว้างมากๆบรรยากาศดีมากๆนะ อยู่ติดกับภูเขาอย่างนี้เลยแล้วก็หญ้าเรียบๆแบบนี้ มองเห็นลานโล่งแบบนี้เลยนะ มีห้องน้ำที่มองเห็นอันดับแรกคือเห็นห้องน้ำนะครับ สองฝั่งซ้ายขวา มีเต็นท์กลางอยู่สองเต็นท์นะ สวนอุ้ยทาอุ้ยถานะริมน้ำโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยอ่ะ บรรยากาศดีมากนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆริมน้ำแบบนี้เลยนะ ห้าสิบเต็นท์นี่สบายนะ แต่เป็นหลักร้อยเต็นท์ก็ได้เหมือนกันที่จอดรถก็สามารถรองรับได้ด้วย ให้ดูมุมตรงริมน้ำตรงนี้นะครับ นี่มีนักท่องเที่ยวกางเต็นท์อยู่นะ โอ้บรรยากาศดีจริงๆนะครับ โอ้น้ำใสแจ๋วเลย โอ้น่าเล่นมาก ปลอดภัยนะครับน้ำไหลแบบนี้ตื้นๆอย่างเงี้ย วันนี้ผมมาเป็นวันธรรมดานะไม่งั้นเด็กๆเห็นบอกจะมาสวนอุ้ยถานี่อยากมานะครับ ติดเรียนกัน โอ้บรรยากาศดีจริงๆ นี่บรรยากาศลานกางเต็นท์แบบนี้นะ สุดยอดเลย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะแบบนี้สวยมากๆนะครับ ตอนคืนสิบเจ็ดองศานะ จากลานกางเต็นท์ตรงนี้ริมน้ำตรงนี้นะครับ ผมพาไปดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็เดินข้ามสะพานตรงนี้ไปนะครับ ไม่ไม่ไกล นี่นะครับ ตรงนี้นะหรือห้องน้ำก็เดินข้ามสะพานมามาสัก สามสิบเมตรนะ เป็นสะพานแบบนี้ ห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำจุดแรกนะครับตรงกอไผ่ นี่เป็นห้องน้ำแบบนี้นะ ก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ ตรงนี้มีที่ห้อยใส่ถุงให้ด้วยนะ เพราะว่าที่นี่ใช้เป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยอ่างล้างหน้า เป็นห้องน้ำรวม มีสามห้องนะครับ เป็นชักโครก ขันตักอาบนะ อืมเป็นชักโครกหมดเลย เป็น อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะเป็นขัน ขันใช้ตักอาบเพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะใช้เป็นโซลาร์เซลล์จึงต้องทำเป็นแบบนี้จริงๆอาบน้ำตรงลำธารก็ได้นะน้ำสะอาดอยู่แล้ว อันนี้อ่างล้างหน้าก็ใกล้ๆครับสามสิบเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตรตรงใกล้ๆกับตรงที่เรากางเต็นท์ริมน้ำตรงนี้ได้เลย ลานกางเต็นท์กว้างมากๆนะกว้างแล้วก็สวยนะครับ เป็นส่วนตัวมากๆเลยนี่นี่เป็นวันธรรมดานะจริงๆแล้วเมื่อคืนนี้มีมากางหลายเต็นท์อยู่พอสมควรนะครับ ผมพาเดินชมบริเวณรอบๆนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะถึงจะโล่งโปร่งนะครับ แล้วก็มีร่มไม้มี ใต้ร่มไม้ให้เราได้หลบนะครับ ตรงใกล้ๆกับห้องน้ำก็จะมีที่ซักล้างให้ด้วย นี่ นะครับเป็นที่ที่ซักล้างนะ ตรงนั้นก็เป็นที่เขา กางเต็นท์กันนะครับ แหมน่าอิจฉามีเตาปิ้งย่างตรงนี้ด้วยนะ ไม่อยากไปริมน้ำมากางใกล้ร่มไม้ตรงนี้ก็ได้นะ ก็มีร่องรอยการกางอยู่นะครับ เขาก่อไฟก่ออะไรกันตรงนี้ กว้างมากนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำจุดที่สองนะเดี๋ยวผมจะพาเดินท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับ จะอยู่ลึกหน่อยนะครับอยู่ด้านหลังเลย ให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับตรงใกล้ๆกับป้ายตรงนี้นะ ที่เขากางเต็นท์กันตรงนี้ตรงนี้นะครับ ใกล้กับริมน้ำตรงนี้ โอ้บรรยากาศดีมาก นี่นะครับริมน้ำตรงนี้กางได้หมดเลยแล้วก็เราก็สามารถเอารถมาจอด ใกล้ๆได้เหมือนกัน เป็นสถานที่ลานกางเต็นท์เอกชนที่กว้างมากๆนะครับ เป็นลานโล่งๆนะครับโปร่งสบาย จากลานกางเต็นท์ โล่งๆนี่นะครับ เจ้าของบอกว่าสามร้อยเต็นท์ได้ แต่ผมดูจากห้องน้ำที่มีรองรับแล้วก็ไม่น่าจะเกิน ร้อยเต็นท์พร้อมรถด้วยนะครับร้อยคันประมาณนี้นะ ไม่เกินไม่เกินจากนี้มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ตลอดนะครับผมพาไปดูห้องน้ำจุดที่สองที่เป็นแบบแถวแบบนี้นะลานกว้างๆโล่งๆอย่างนี้เลยโอ้โหสุดยอดตรงชอบตรงที่เอารถมาจอดใกล้ๆได้ตรงนี้จะเป็นซักล้างนะครับหน้าห้องน้ำตรงนี้ ห้องน้ำก็เป็นชักโครกนะ เป็นไม้ไผ่แบบนี้ มีสายชำระอะไรเรียบร้อยอย่างนี้เนี่ย open air นะครับ อืม ก็โอเคนะทันสมัยดิ อ่างล้างหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีทั้งหมดแปดห้องนะ นี้ เก่าหน่อยนะครับ ก็ใช้ได้นะอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ ก็โอเคนะเป็นชักโครกหมดเลย เป็นโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่นี่ โอ้โหลานกางเต็นท์ที่กว้างมากๆบรรยากาศดีมากๆนะ ผมพาไปดูสัญลักษณ์ของที่นี่นะ ก็จะมี นี่มีน้องช้างนี่ ผมไม่เข้าไปใกล้นะ เจ้าของเขาอยู่ไกล เออ เห็นบอกว่ามีช้างตัวหนึ่งตาบอดนะครับ กับอีกตัวหนึ่งยังเป็นช้างวัยรุ่นอยู่ ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่า เขาปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาตินะ เออน่ารักดีครับ สุดยอดเลย เจ้าของเขาตัดหญ้าแถวๆนี้นะครับ สวัสดีครับผมกรมสายแคมป์ช่อง YouTube StyleCamp Channel วันนี้พา ทุกๆท่านเลยนะครับมาแนะนำลานกางเต็นท์ที่นี่ครับลานกางเต็นท์ สวนอุ้ยถา ลานกางเต็นท์สวนอุ้ยถาเนี่ยก็อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับแค่ห้าสิบห้ากิโลเมตรเองนะครับ ลานกางเต็นท์สวนอุ้ยถาก็อยู่ที่ตำบลกื้ดช้างอำเภอแม่แตงนะครับจังหวัดเชียงใหม่การเดินทางก็เดินทางสะดวกนะครับเป็นถนนลาดยางถนนดีตลอดเลยทางเข้าก็วิ่งจะว่าวิ่งมาเส้นแม่แตงนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ด เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงป้าย ปางช้างแม่ตะมานก็ได้เข้ามาทางนั้นก็ได้นะครับกด จี พี เอส มือถือมาเดี๋ยวนี้การเดินทางง่ายนะครับง่ายมากๆแต่ว่า ต้อง search คำว่า จุดกางเต็นท์สวนอุ้ยถาริมน้ำ สองนะ ไม่งั้นอ่า จี พี เอส Google ไม่รู้จัก เน้นนะครับผมผมขึ้นอ่าเพจกับ ตัวหนังสือไว้ให้นะครับ จุดกางเต็นท์สวนอุ้ยถาริมน้ำสองนะกดโทรศัพท์มาถึงเลย ปลอดภัยครับมาถึงนี่ถนนเส้นทางดีก่อนมาถึงประมาณร้อยเมตร เข้ามาตรงสวนอุ้ยถาเนี่ย ก็เป็นทางลูกรัง ร้อยเมตรนะครับปุ๊บก็มาเจอจุดคัดกรองผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยบาทต่ำกว่าสิบขวบฟรีนะครับใครจะมาปิกนิกใครจะมากางเต็นท์ก็หนึ่งร้อยบาทนะ ริมน้ำแบบนี้ สามารถกางเต็นท์ได้อย่างน้อยก็อย่างน้อยนะครับหนึ่งร้อยเต็นท์พร้อมรถจอดใกล้ๆด้วยนะครับ แต่ริมน้ำนี้ก็อาจจะไม่ถึง ถ้ามากันแน่นๆจริงๆก็อาจจะมีซ้อนกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับแต่แบบนี้ กางเต็นท์เล่นน้ำแบบนี้ได้สบายเลย ลานกางเต็นท์รองรับได้จริงๆรองรับได้ถึงสามร้อยนะแต่ว่าดูจากห้องน้ำแล้วที่มีทั้งหมด สิบจะรองรับได้ประมาณ หนึ่งร้อยเต็นท์นะครับ ห้องอาบน้ำก็มีแยกไว้ให้ต่างหากอย่างที่ไปถ่ายให้ดูเลยนะครับเราก็สามารถอาบได้แต่เราสามารถมาอาบน้ำตรงนี้ได้ด้วยนะลำธารน้ำใสแจ๋วเลย มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ ช่วงเมษาช่วงถ้าใครจะมากางเต็นท์ที่นี่ก็สามารถมาได้นะก็มี เตรียม power box เตรียมพัดลมมาตอนคืนก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับแต่แต่ตอนวันร้อนแน่นอนนะ รถจอดนอนก็สามารถมาจอดนอนได้ก็เก็บคนละหนึ่งร้อยบาท ไฟฟ้าไม่มีให้ใช้นะ สำหรับคนที่จะเสียบชาร์จมือถือเขาก็มีจุด ชาร์จมือถือที่เป็นโซลาร์เซลล์ไว้ให้ ถ้าชาร์จ power bank นี่ไม่เกิน สองหมื่น นะครับ ไม่เกิน สองหมื่น มิลลิแอมป์ถ้าเกิน ห้าหมื่น ไปแล้วจะชาร์จไม่เข้าแล้วเพราะว่าที่นี่เป็น โซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีไฟฟ้าแต่มีจุดชาร์จแบตให้ตรงบริเวณห้องน้ำนะ ทั้งสองจุดแล้วก็ตรงจุด ตรวจคัดกรองนะครับจุดตรวจลงทะเบียน ลานกางเต็นท์โล่งโปร่งสบายบรรยากาศดีริมน้ำแบบนี้กิจกรรมก็มีให้อาหารช้างอาบน้ำช้างที่เขาจะพาไปเล่นตอนเย็นๆนะครับ แล้วก็ มีน้องหมาที่นี่มีน้องหมาที่เป็นมิตรประมาณยี่สิบตัวแล้วก็มีหมูนะครับ สามารถก่อกองไฟได้นะครับตรงจุดที่เขาจะมีก้อนหินวางๆไว้ให้หรือว่าจุดที่เคยก่อแล้วก็ไปก่อตรงจุดเดิมให้ก่อได้แต่ถ้าเป็นหญ้าใหม่ๆด้านในเนี่ยก็หลีกเลี่ยงการก่อไฟ เพราะว่าฝ่ามันจะขึ้นได้ก็นานนะครับใช้เวลานาน กิจกรรมอีกอย่างสำหรับสายตกปลานะครับถ้า จริงๆปลาพวกอ่าปลาล่าเหยื่อไม่ค่อยมีนะครับเป็นปลาทั่วๆไปปลาเล็กปลาใหญ่อะไรก็ตะกี้ผมก็เห็นนะแล้วก็มีกุ้งเท่านิ้วก้อยเนี่ยอะไรพวกนี้ ก็สามารถมาจับได้ บรรยากาศดีครับ ถามว่าลานโล่งๆร้อนไหมตอนวันร้อนครับแต่ก็มีร่มมีร่มให้หลบนะครับมีใต้ร่มไม้เรามากางเต็นท์กางไฟชี้ดีเราก็สบายแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ทุกท่านก็มากางเต็นท์กัน ค่อนข้างเป็นมืออาชีพแล้วแต่สำหรับมือใหม่มาหลบใต้เต็นท์ถ้าเต็นท์เราไม่มีไฟชีตเรามาหลบใต้ต้นไม้ก็ได้เหมือนกันบรรยากาศดีมากๆเลยลานกางเต็นท์ สวนอุ้ยถา ก็มาแนะนำครับ ผมกรม StyleCamp Channel ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมก็เป็นลานกางเต็นท์ดีๆบรรยากาศดีๆที่นี่ครับ สวัสดีครับผม อืมน่ารักน่ารัก ตรงนี้ครับ ก่อนถึง จุดคัดกรองนะ ห้าสิบเมตร ตรงนี้ก็จะมีปางช้างอยู่นะครับ มีนี่เขาเลี้ยงควายไว้ด้วยนะ ควายมีหลายตัวอยู่ นี่ครับถนนใหญ่อยู่ตรงนี้เองถนนลาดยางนะครับนี่เจ้าแพนด้านะ แพนด้าแพนด้า <laughs> นี่เจ้าแพนด้านะ แพนด้า แพนด้า อ๋อนี่อยากรู้จัก ไปดูช้างอีกตัวนะตัวนี้ เขาจะอยู่กับหมาหลายตัวเลย นี่ กิจกรรมนะครับพาเด็กๆมาเที่ยวชมให้อาหารช้างนะครับ มาดูสัตว์ต่างๆนะครับหมูควายหมา ปลาลำธารน้ำนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบขอบคุณนะครับสำหรับคุณอิ่มจังปุยฝ้ายหมูบินนะครับที่แนะนำมาลานกางเต็นท์อุ้ยถานะครับ เชียงใหม่ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม